บางทีก็ไม่สมควรที่จะไปจับเขาที่เขาขึ้นสะพานเล็กนะครับ มันเออถ้าย้อนศรหรือว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกโอเคงั้นกฎหมายเขาบังคับมันผิดอยู่แล้ว แต่การที่ว่าขึ้นสะพานเล็กเนี่ยผมถามเนี่ยว่าวันหนึ่งอ่ะมีจักรยานขึ้นกี่คัน อ่าแล้วแค่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเนี่ยบางทีเขาออกมาจากทำงานเขาอยู่ในหมู่บ้านบุตราคำแล้วเขาลงจากสะพานเล็ก บางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งตัววิ่งดักจับเขาอย่างเงี้ยบางทีรถเขาก็ลื่น บางทีเขาเสียหลักบางทีก็ทำให้เขาโมโหอ่ะแบบอย่าให้มันเคี่ยวเกินไปอะครับ
ถ้าเกิดมีการจอดรถกีดขวางการจราจรหรือว่าต้อนคันหรือว่าขับรถในช่องทางของจักรยานที่ว่ากฎหมายห้ามแล้วผมก็จะดำเนินการจับกุมทันทีครับ
เมื่อเกิดได้รับทราบข่าวของท่านผู้หมวดนะครับ ก็เป็นเขตรับผิดชอบของชุดผมนะครับ ผมก็เข้ามาดูแลท่านตลอดนะครับ ไปทางผู้กำกับนะครับผู้กำกับท่านก็บอกว่าช่วงเวลากลางคืนก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ท่านออกปฏิบัติงานนะครับ ท่านจะปฏิบัติงานเฉพาะช่วงเวลากลางวัน ช่วงเวลากลางวันผมเขตรับผิดชอบบางขุนเทียนผมก็จะเข้ามาดูแลท่านครับ
อันนี้นะคือว่าทีแรกนะทางเจ้าที่ทหารเนี่ยบอกว่าจะนำจักรยานยนต์มาให้ผมเนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้าเผื่อนำจักรยานยนต์มาให้ผมผมไม่ขอรับฮะเพราะว่าถ้าเผื่อนำจักรยานยนต์ให้ผมผมก็ต้องเอาจักรยานมาจอดฮะก็เลยก็ไม่ไม่ได้ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ผมขอเปลี่ยนเป็นจักรยานฮะ
ตรงนี้พอได้ทราบว่ามี กลุ่มวัยรุ่นนะครับมาข่มขู่ ทางกองทัพโดยเฉพาะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับพลโท กัมปนาทรุดดิษฐ์ซึ่งเป็นท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เลย อยากจะให้กำลังใจนะครับอยากให้กำลังใจ ก็จะ เราจะยืนเคียงข้างอยู่กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อนตำรวจ
หลังจากเกิดเหตุวันที่เก้ามกรานะครับเราก็ได้สั่ง สายสืบลงพื้นที่เพื่อหา คนร้ายที่ไม่ประสงค์ดีนะมาพ่นพื้นถนนเนี่ยนะครับแล้วก็วางสายสืบออกทุกคืนนะ ซึ่งหมวดปอบนี่ผมไม่ให้เข้าเวรกลางคืนมามานานหลายเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วช่วงช่วงตอนนี้ก็ผู้บังคับบัญชาระดับตลก็เป็นห่วงให้ผมจัดเวรคู่นะไปไหนก็ไปเป็นคู่กับทางจราจรนะขี่มอเตอร์ไซค์หมวดปอบไม่ยอมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีตำรวจเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเรื่อยๆนะครับ
การที่ตำรวจใช้จักรยานเป็นการที่เข้าหามวลชนการเข้าหาประชาชนโดยเฉพาะ ไม่ใช่ ให้ประชาชนเข้าหาตำรวจ ที่ผมพยายามรณรงค์มาตั้งแต่แรก จนกระทั่งขณะนี้ มีประชาชนได้เข้ามาใช้จักรยาน ในถนนบางขุนเทียนชายทะเลเท่าที่ทราบว่ามากที่สุดของกรุงเทพมหานคร และผมก็จะรณรงค์ความปลอดภัยให้กับประชาชนที่ใช้จักรยานในการเดินทางและออกกำลังกายต่อไปโดยไม่เกรงกลัวอันตรายครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องกลัวอะไรสู้ๆค่ะ
ขอบคุณมากที่ ครับที่ให้กำลังใจผมตลอดนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณครับ
ข้ามเขตไปทางโน้นไหม